สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาสุ่มในส่วนของกิจกรรมคลังแสงอาวุธใหม่นะคะทุกคน ครั้งนี้ก็มาเป็น เอ เอ็น เก้าสี่ นะคะ แล้วก็มีซองควง พาราฟา แล้วก็ Woodpecker นะคะ กิจกรรมก็มาตั้งแต่วันที่ สี่ สิงหาคม ถึงวันที่ เจ็ด กันยายนนะคะ
สุ่ม ไอ ดี เก้าบาท วี เอส เก้าสิบเก้าบาท เก้าบาทได้เกลือทุกคนไม่แนะนำเท่าไหร่ เก้าสิบเก้าบาทจะไม่มีเกลือ รอเติมของ มาดูกันจะได้ ไอ ดี อะไร ได้ซองอัพเวล เข้าเกมมาแล้วมีของจริงๆ เวลตันพร้อมท่าทางด้วย เว็บ Nooker -Zone รับเติมเพชรระบบอัตโนมัติ ใช้เพียง ยู ไอ ดี และมีรหัส Free Fire ขายด้วยตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักหมื่นแบบคุ้มๆ เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย
นี่นะคะทุกคนเป็นกิจกรรมคลังแสงอาวุธอันใหม่นะคะ เออทุกคนไอที่ทุกคนถามนะคะ บางคนถามว่าโทเค็นไอโทเค็น F นะคะทุกคน มันสามารถเก็บไว้ใช้ครั้งหน้าได้ไหม ก็ตอบว่าได้นะคะ เห็นไหม อ่ะ มันสามารถเก็บไว้ใช้ครั้งหน้าได้นะคะทุกคน ครั้งที่แล้วเรามีสี่ใช่ไหม ครั้งนี้เราก็เก็บไว้ใช้ได้นะ นี่ มันยังอยู่นะคะ สำหรับคนที่ถามมานะ ครั้งนี้ก็มาเป็น เอ เอ็น นะคะ ลูกซอง แล้วก็ Woodpecker ส่วนเรามีพาราฟาวแล้วนะ อ่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเอ่อสุ่มให้ทุกคนดูนะ แต่อาจจะสุ่มไม่ถึงปืนนะคะ อ่ะ ครั้งแรกนะ อ่ะ ครั้งนี้เราได้มาหนึ่งโทเค็นนะคะ โอเค ประมาณนี้ละกันนะคะทุกคน เรามีทั้งหมดห้าโทเค็นแล้วสามารถแลกในส่วนของ เอ่อ โทเค็นอัพได้นะคะ ส่วนปืนใช้สิบโทเค็นนะคะทุกคน ในการแลกหนึ่งกระบอกนะคะ ใช้สิบโทเค็นนั่นเองปืนนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครอยากได้ก็ไปสุ่มกันได้นะ ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะคะทุกคน จะการันตีหนึ่ง skin นะ เขาจะสุ่มมาให้นะคะทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดได้ซ้ำนะ เขาก็จะ เอ่อ ได้มาเป็นโทเค็นห้าอันนะคะทุกคน โอเคไหม ตอนนี้ขออนุญาตไปเปิดในส่วนของกล่องปืนสักครู่หนึ่งนะคะทุกคน เปิดเลย วันนี้เราจะมาอัพพาราฟาวให้ได้เวลสามนะคะ เอ่อ ในส่วนของโทเค็นนะคะทุกคน เรายังไม่แน่ใจว่าเราจะเอาปืนไหมนะ แต่ว่า รอก่อนนะคะทุกคน เรายังไม่แน่ใจว่าเราจะเอาปืนหรือว่าเราจะเอาโทเค็นนะคะ เอ่อ กล่อง กล่องอยู่ไหนเอ่ย นี่ โอเค เปิดเลย อยู่ไหนวะ อืม เอ่อ เออ โอเค นี่นะคะทุกคน แลกมาเลยนะคะ เปิดเลย สิบเอ็ด กล่องได้มา หกสิบ โทเค็นนะคะทุกคน โอเค ประมาณนี้ เอ่อ น่าจะได้สักเวลสามนะคะ เลเวลสี่ใช้ร้อยยี่สิบโทเค็นนะคะ จริงๆเราจะแลกมาเลยแล้วก็อัพเลยก็ได้นะ แต่ว่าเรา เราขอเก็บโทเค็นไว้ก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าเรายังไม่อยากอัพนะ เพราะว่า คือแบบอยากเก็บโทเค็นไว้แลกไอ้เนี่ยทุกคนเนี่ยโทเค็นเอ่อซองยาวนะคะทุกคน คือเราอยากอัพให้มันเป็นเวลหกนะ มันขาดไปอีกแค่หนึ่งร้อยเองล่ะ แล้ว เราอยากเก็บไว้ แลกตู้ใหม่นะคะทุกคน แต่ว่า คิดว่าน่าจะอีกนานนะคะ กว่ามันจะกลับมานะ อืม แต่ก็ขอเก็บไว้ก่อนละกันนะคะทุกคน ใครอยากได้นะก็หนึ่งร้อยครั้งนะ การันตีหนึ่ง skin นะคะทุกคนหนึ่งปืน ถ้าเกิดได้ซ้ำเราก็จะได้มาเป็นโทเค็นแทนนะคะทุกคนห้าชิ้น
I'm the leader of the
โอเค แล้วก็มีกิจกรรมอันนี้ด้วยนะคะทุกคนเติมเงินนะ เราลืมรับเลยนะคะทุกคนนี่ เติมหนึ่งเพชรนะคะเก้าสิบเพชรสองเก้าเก้าห้าเก้าเก้าแล้วก็เก้าเก้าเก้านะ จะได้ส่วนของชุดผู้หญิงตัวนี้เลยนะคะทุกคน ใครอยากได้ก็ไปเติมกันได้นะคะหนึ่งพันเพชรนะ ประมาณหนึ่งพันเพชรนั่นเองนะ เราก็จะได้ทั้งหมดในนี้เลยนะคะทุกคนในส่วนของเขี้ยว แล้วก็เอ่อลาย paint หน้านะคะ แล้วก็ในส่วนของ skin รถสปอร์ตนะคะ แล้วก็ที่เหลือนะคะทุกคน โอเค เอ่อไม่น่ามีอะไรแล้วนะคะทุกคน เออ อันนี้กิจกรรมเนี้ยทุกคนเราไม่ได้ลงคลิปนะคะ แต่ว่าเมื่อวานเราลองสุ่มไปนะ สุ่มไปสิบครั้งหนึ่งร้อยเพชร เราได้มาเป็นกระเป๋านะคะ ทุกคน กระเป๋าอันนี้ ดีใจมากเลยทุกคน เพราะว่าเราอยากได้แค่กระเป๋าจริงๆนะคะ โอเค แล้วเราก็แลกในส่วนของนี้ไปนะคะทุกคน คือเราจะบอกว่าที่วันนี้เราไม่สุ่มเออในส่วนของคลังแสงอาวุธ ให้มันได้ปืนเพราะว่าเราอ่ะจะเก็บเพชรไว้สุ่มในส่วนของกิจกรรมอินโนสุเกะนะคะทุกคนเป็นชุดที่เป็นชุดหมูป่าทุกคนจำได้ป่ะชุดนี้ เดี๋ยวรอเลยนะคะทุกคนกิจกรรมนั้นมาแน่นอนเพราะว่าเราจะเก็บเพชรไว้นะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันนะ